สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับครูแชมป์นะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับชั้นป .6 ครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ การทำงานแบบวนซ้ำนะครับ เรามาดูกันก่อนว่ากระบวนการทำงานแบบวนซ้ำนี่คืออะไรนะครับ เกมหรือปัญหาหลายปัญหาเนี่ยครับจะทำงานแบบวนซ้ำแล้วก็มีเงื่อนไขอยู่ภายในตัวของมันนะครับ เช่นการค้นหาของในกล่องจนกว่าจะพบของที่ต้องการ การเก็บขยะนะครับซึ่งต้องเก็บจนขยะมันหมดนะครับ การปูกระเบื้องซึ่งจะต้องปูกระเบื้องจนเต็มพื้นที่นะครับการทำงานแบบนี้นะครับเราเรียกว่าการทำงานแบบวนซ้ำซึ่งจะทำงานแบบวนซ้ำไปเรื่อยๆจน ครบตามที่เงื่อนไขกำหนดเอาไว้นั่นเองนะครับนักเรียนลองคิดดูซิว่าใน ชีวิตประจำวันของนักเรียนนั้นมีกิจกรรมใดหรือว่า กิจกรรมอะไรบ้างที่มีการทำงานแบบวนซ้ำบ้างนะครับ เรามาดูในตัวอย่างที่หนึ่งกันก่อนในเรื่องของการเก็บขยะนะครับ เมื่อเราต้องการเก็บขยะเนี่ยจะต้องเก็บขยะบริเวณนั้นไปเรื่อยๆจนกว่าขยะในบริเวณนั้นเนี่ย จะหมดไปหรือว่าบริเวณนั้นเนี่ยสะอาดนะครับ โดยการเขียนอัลกอริทึมและผังงานนะครับก็จะเขียนได้ในรูปแบบนี้นะครับเรามาดูการเขียนอัลกอริทึมด้วย ข้อความกันก่อนนะครับแล้วก็อาจจะมีการเริ่มต้นจากนั้นก็เดินไปบริเวณที่มีขยะ นะครับเก็บขยะนะครับแล้วก็นำใส่ถังขยะซึ่งเราก็จะทำวนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ ในข้อที่4ก็เนี่ยขยะบริเวณนั้น หมดจริงหรือไม่ถ้า ไม่จริงก็คือมันยังไม่หมดเราก็จะเดินไปที่มีขยะแล้วก็เก็บแล้วก็นำไปใส่ถังขยะ วนไปเรื่อยๆนี่ นะครับ แต่ถ้าสมมติในบริเวณนั้นมันขยะหมดแล้วมันสะอาดแล้วแสดงว่า มันเงื่อนไขที่เราเก็บขยะเนี่ยมันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับดังนั้น กิจกรรมในการเก็บขยะมันก็จะจบลงนะครับ นะครับหากจะเขียนเป็นแบบ ผังงานนะครับก็จะ สังเกตได้ว่าจะมีจุดเชื่อมนะครับเดินวนไปที่มีขยะนะครับเก็บขยะนำขยะใส่ถังจากนั้นก็ตรวจสอบ นะครับเงื่อนไขนะครับว่าขยะบริเวณนั้นเนี่ยมันหมดจริงหรือไม่ ถ้าจริงเราก็จบการทำงานนะครับแต่ถ้ามันยังมีขยะตกอยู่มีเศษขยะอยู่แสดงว่ามันยังไม่จริงแล้ววนซ้ำทำไปเรื่อยๆ นะครับจนกว่าขยะ ในที่นั้นหรือว่าในสถานที่นั้นหมดไปนะครับก็จะสามารถจบเงื่อนไขได้นั่นเองนี่เรียกว่าการทำงานแบบวนซ้ำเองครับจากตัวอย่างนะครับก็จะสังเกตได้ว่าการทำงานวนซ้ำไปเรื่อยเนี่ยโดยมีเงื่อนไขก็คือ ขยะบริเวณนั้นหมดแล้วหรือว่าบริเวณนั้นสะอาดแล้วนะครับ ถ้าจริงก็จะออกจากการวนซ้ำนั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่2นะครับเรื่องของการ ปูกระเบื้องบนพื้นที่ว่างนะครับถ้าต้องการปูกระเบื้อง เป็นสีเรียงกันต่อไปเรื่อยๆคือแดงน้ำเงินเหลืองเขียวแดงน้ำเงินเหลืองเขียวนะครับในรูปแบบในรูปนะครับ และต้องการเรียงต่อกันไปอีกเป็นจำนวน15แผ่น อยากทราบว่าแผ่นที่15จะเป็นกระเบื้องสีอะไรนะครับ วิธีในการแก้ปัญหานี้นะครับก็ต้องพิจารณา ปัญหาอย่างละเอียดแล้วก็ คิดหาความสัมพันธ์ต่างๆนะครับของมันโดยการเรียงข้อมูลตามโจทย์ที่กำหนดไว้ จะเป็นเงื่อนไขและกฎเกณฑ์ของปัญหานี้นั่นเองนะครับ จากการปูกระเบื้องเราก็สามารถจะเขียนรูปแบบของกระเบื้อง ต่างๆได้ให้เป็นข้อมูลนะครับอย่างง่ายโดยการเช่น แทนสีกระเบื้องด้วยตัวเลขนะครับดูในตารางด้านขวานี้นะครับ ก็จะสามารถ เพราะว่าแผ่นที่1เป็นสีแดงแผ่นที่2เป็นสีน้ำเงินแผ่นที่3สีเหลืองแผ่นที่4เป็นสีเขียวนั่นเองนะครับ เมื่อพิจารณาปัญหานี้แล้วนะครับการปูกระเบื้องก็จะคล้ายการนับตัวเลขนั่นเองนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4ซึ่งวนไปเรื่อยๆจนครบนั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะพบว่าการนับครั้งที่15ก็จะตรงกับหมายเลขที่3นั่นเองนะครับซึ่งหมายถึงกระเบื้องสีเหลืองนะครับดังนั้น กระเบื้องแผ่นที่15ก็คือสีเหลืองนั่นเองนะครับนักเรียนอาจใช้ หาความสัมพันธ์ของมันนั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่3กันบ้างนะครับผึ้งเก็บน้ำหวาน เราต้องการเขียนโปรแกรมสั่งงานให้ผึ้งเดินทางไปเก็บน้ำหวานนะครับเหมือนในรูปนะครับ ซึ่งเราจะเขียนคำสั่งได้อย่างไรนะครับวิธีการแก้ปัญหานี้เราก็พิจารณาปัญหาของผึ้งก่อนว่า อาจจะพบว่ามีน้ำหวานเนี่ยอยู่ในดอกไม้เนี่ย2ตำแหน่ง2ตำแหน่งด้วยกันซึ่งในแต่ละตำแหน่งเนี่ยต้องเก็บน้ำหวาน2ครั้งนะครับโดยจากตัวเลขในนี้นะครับ อัลกอริทึมก็จะเขียนได้ว่าอย่างเช่นผึ้งอยู่ในตำแหน่งนี้เราก็ต้องเคลื่อนที่มันก่อนนะครับเดินไปด้านหน้า จากนั้นเก็บน้ำหวาน2ครั้งทำไมต้องเก็บ2ครั้งเพราะว่า ใน ดอกไม้นั้นมีอยู่2อันนะครับ เก็บจากนั้นก็ไปด้านหน้าอีกแล้วเก็บน้ำหวานอีกนะครับก็จบการทำงาน นะครับเรามาดูกันต่อนะครับ จากอัลกอริทึมเนี่ย ก็จะสามารถเขียนใหม่ได้นะครับโดยการใช้การเขียนแบบวนซ้ำนะครับซึ่งเราสังเกตได้ว่าขั้นตอนที่มันเหมือนกันนะครับ ก็คือการไปด้านหน้าแล้วเก็บน้ำหวาน2ครั้งนะครับไปด้านหน้าเก็บน้ำหวาน2ครั้ง ซึ่งมันทำซ้ำกัน2ครั้งดังนั้นเราก็สามารถนำมา เขียนโดยการใช้การทำซ้ำเนี่ย2ครั้งนะครับก็ไปข้างหน้าเก็บน้ำหวานน้ำหวาน แล้วก็กลับมาไปข้างหน้าเก็บน้ำหวานเก็บน้ำหวานนะครับเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับเราก็เรียกว่า กระบวนการอัลกอริทึมแบบวนซ้ำนะครับการเขียนการทำงานแบบวนซ้ำนั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่4นะครับร้านขายกระเป๋าร้านหนึ่งนะครับขายกระเป๋าที่ทำด้วยมือแล้วนำมาวางขายหน้าร้านนะครับ โดยการทำกระเป๋านั้นจะมีอยู่2ส่วนก็คือ ทำกระเป๋าแล้วก็ทำสายสะพายนะครับโดยการทำกระเป๋านั้นใช้เวลา30นาทีนะครับ ส่วนทำสายสะพายใช้เวลา15นาทีนะครับ ประกอบกระเป๋าเข้ากับสายสะพายเนี่ยใช้เวลา10นาที ถ้าร้าน ขายกระเป๋าร้านนี้ต้องการทำกระเป๋าออกมา ขายจำนวน10ใบจะมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ เราก็มาดูกันก่อนว่าเราจะแก้ปัญหาได้อย่างไรบ้างนะครับการแก้ปัญหา นี้นะครับทำได้หลายวิธีแต่ละวิธีนั้นอาจจะมีลำดับขั้นตอน เวลาที่แตกต่างกันไปเช่น วิธี1ทำกระเป๋า10ใบก่อน แล้วก็ทำสายสะพาย10เส้นแล้วนำมาประกอบเข้าทีละใบ ส่วนวิธีที่2ทำกระเป๋า10ใบ ทำสายสะพาย1เส้นแล้วก็ นำมาประกอบกระเป๋าทีละใบ แล้วกลับไปทำสายสะพายต่อจนครบครับวนไปจนครบ วิธีที่3อาจจะทำกระเป๋า1ใบ ทำสายสะพาย1เส้นแล้วก็นำมาประกอบแล้วก็กลับไป ทำกระเป๋าทำสายสะพายวนอีก10รอบใน จากตัวอย่างที่กล่าวมานั้นการ ได้กระเป๋าแต่ละใบจะใช้เวลาที่แตกต่างกันนะครับแต่ถ้าพิจารณาแต่ละวิธีแล้วพบว่า วิธีที่3นั้นจะได้กระเป๋า ใบแรกออกมาเร็วที่สุดนะครับ ถ้าสมมตินักเรียนมีลูกค้าเข้ามา ในร้านเนี่ยก็จะทำให้ได้ขายของได้เร็วนะครับดังนั้น การเลือกวิธี3ก็จะทำให้ ขายแล้วก็ได้เงินจากการขาย แต่ละใบเนี่ยได้เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งก็จะสามารถเขียนเป็นผังงานได้ในลักษณะนี้นั่นเองนะครับ ก็คือทำกระเป๋า1ใบทำสายสะพาย1ใบแล้วก็มาประกอบครบ แล้วก็ สมมติมันยังไม่ครบตามจำนวนที่กำหนดเราก็อาจจะวนซ้ำไปเรื่อยๆจนครบตามจำนวนที่เรากำหนด ผลิตกระเป๋า20ใบนักเรียนก็อาจจะวน20รอบนะครับ30ใบก็วน30รอบนะครับซึ่งแต่ละวิธีเนี่ยอาจจะเหมาะสม กับแต่ละสถานที่เหมือนกันนะครับถ้าสมมตินักเรียนต้องผลิตแล้วก็ นำไปส่งนักเรียนอาจจะใช้วิธีที่1ก็ได้นะครับ ก็คือทำให้เสร็จทุกใบ แล้วก็ค่อยเอาไปส่งแบบนี้ก็อาจใช้วิธีที่1เพื่อความรวดเร็วก็ได้นะครับหรือว่าหากนักเรียนมีคน มากกว่า1คนอาจจะเป็น2คน3คนนักเรียนก็อาจจะใช้วิธีที่1เพื่อทำงานได้อย่างรวดเร็วก็ได้นะครับ อย่างคนทำกระเป๋าก็ทำกระเป๋าไปคนทำสายสะพายก็ทำสายสะพายไปนะครับคนมาประกอบก็ประกอบไปอย่างเงี้ยนะครับก็ได้ ซึ่งวิธีแต่ละวิธีนั้นไม่ได้ผิดนะครับแต่ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละสถานที่หรือว่าแต่ละงานที่เราทำนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมด้วยกันนะครับ อยู่ 2 กิจกรรมนะครับ ซึ่งกิจกรรมแรกนะครับเป็นวิธีแสดงวิธีการแก้ปัญหานะครับ ถ้าต้องการปูกระเบื้องบนพื้นที่ กว้าง 25 เซนติเมตร ยาว 5 เมตร นะครับ โดยกระเบื้องแต่ละแผ่นเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ขนาด 25 คูณ 25 เซนติเมตร และให้สีแต่ละแผ่นเรียงลำดับเป็น แบบนี้นะครับ เขียว เหลือง น้ำตาล แดง เขียว เหลือง น้ำตาล แดง วนไปเรื่อยๆนะครับ อยากจะทราบว่าจะต้องใช้กระเบื้อง แต่ละสีจำนวนกี่แผ่นนะครับ นักเรียนต้องหาความสัมพันธ์ของมันก่อนนะครับ ว่า นักเรียนลองกลับไปพิจารณาดูใน รูปของการปูกระเบื้องที่เป็นสีในเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับ ข้อที่2ถ้าผึ้งต้องการเดินทางไปเก็บน้ำหวานแบบในภาพเนี่ยนะครับ ซึ่งการเดินทางแต่ละบล็อกจะใช้เวลา 2 วินาทีนะครับ การเก็บน้ำหวานแต่ละครั้งใช้เวลา 2 วินาที จะเขียนอัลกอริทึมของการแก้ปัญหานี้นะครับ แล้วก็ผึ้งต้องใช้เวลาในการทำงานทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ นักเรียนจะเขียนเป็นในรูปแบบของข้อความ หรือนักเรียนจะเขียนอัลกอริทึมในรูปแบบของสัญลักษณ์ก็ได้นะครับไม่ได้ผิดนะครับ นักเรียนเลือกใช้เลยนะครับ หากใช้สัญลักษณ์นักเรียนก็ควรจะ ใช้สัญลักษณ์ให้มัน ชัดเจนนะครับ แต่ถ้าเขียนในรูปแบบสัญลักษณ์ก็จะง่ายกว่านะครับ กิจกรรมที่2นะครับ ก็เป็นเรื่องของการเกมทายตัวเลขนะครับ อันนี้ นะครับ การทายตัวเลขนั้นมีหลายรูปแบบนะครับ การทายตัวเลขเพื่อให้เพื่อนคิดนะครับ ใช้ คำถามเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แบบเหมือนใช้คำถามในการแบบ เขาเรียกว่าอะไรจัดช่วงของตัวเลขนั้นนะครับ การเล่นเกมนี้ระหว่าง A กับ B นะครับ โดยให้ A เนี่ยเป็นผู้ตั้งโจทย์โดยการเลือกตัวเลขมา1จำนวนนะครับ ให้เก็บไว้ในใจ หรือว่านักเรียนจะเขียนเก็บไว้ก็ได้นะครับ เพื่อให้ ไม่ให้เพื่อนนั้นเปลี่ยนตัวเลขได้นั่นเองนะครับ ตั้งแต่จำเลข1ถึง1ล้านนะครับ แล้วก็ให้ B เป็นคนทาย จากนั้น B เนี่ยก็จะใช้คำถาม นะครับ ถาม A ไปเรื่อยๆนะครับ ว่า เป็นค่าที่น้อยกว่าหรือ มากกว่าหรือเป็นตัวเลขคี่หรือคู่อะไรก็ว่าไปเงี้ยโดยการใช้คำถามเพื่อ ตัดตัวเลขออกไปนะครับ ถ้าสมมุติถ้า A คิดตัวเลขเอาไว้ว่าเป็น360 แล้วให้ B ทายนะครับ B อาจจะแบบตัวเลขนั้นน้อยกว่า 5,000 ใช่หรือไม่ ถ้าใช่นะครับ ถ้าใช่เราก็อาจจะถามไปน้อยกว่าลงไปเรื่อยๆนะครับ น้อยกว่า 3,000 หรือไม่น้อยกว่า 1,000 หรือไม่ นะครับ น้อยกว่า 500 หรือไม่ก็ใช่แต่นั้น B อาจจะถามน้อยกว่า 250 หรือไม่ ทีนี้เงื่อนไขที่เมื่อกี้มันเริ่มไม่ใช่ละ นะครับมันไม่ได้น้อยกว่า แล้ว นะครับ B อาจจะต้องถามคำถามเปลี่ยนไปอาจจะมากกว่า 400 ใช่หรือไม่ไม่ใช่แสดงว่าต้องจัดตัวเลขออกมาเรื่อยๆนะครับมากกว่า 300 ใช่หรือไม่ นี่ใช่นะครับมากกว่า 350 ใช่หรือไม่นะครับ นะครับก็จากนั้นก็อาจจะเป็นถามจำนวนตัวคู่หรือคี่นะครับ แล้วสุดท้ายก็เจาะจงเป็นตัวเลขไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ครับ 1.3 นะครับก็เป็นการเรื่องของการสนุกกับเกมทายตัวเลขนะครับ ให้เรียนจับคู่กับเพื่อนนะในทีนี้เพื่อน ยังไม่เจอเพื่อนนะครับก็ให้นักเรียนในทายลองเล่นกับผู้ปกครองของเรียนก็ได้นะครับโดยคนนึงเนี่ยเป็นคนตั้งโจทย์อีกคนก็เป็นคนตั้งคำถามนะครับแล้วก็ให้ตอบให้ถูกภายใน20คำถามนะครับ จากนั้นนักเรียนก็เขียนคำตอบว่านักเรียนตอบถูกภายในกี่คำถาม นักเรียนมีวิธีการอย่างไรในการตั้งคำถามนะครับอาจจะดูจาก กิจกรรมหน้าเมื่อกี้ว่าเขามี สังเกตว่าเขาเขียนว่าใช้คำถามในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับลองไปเล่นกับผู้ปกครองดูนะครับ วันนี้ก็จะมีเพียงแค่เท่านี้นะครับครูแชมป์ก็ขอกราบสวัสดีครับ